สวัสดีครับ กลับมาพบกับปลาหมอสีร้านพี่รงค์ในวันพุธที่ 15 ตุลาคมนะครับ วันนี้กลับมาเริ่มที่ ล็อกกลางเหมือนเดิมนะ พอดีล็อกแรกมีลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้เขียนรายละเอียดอะไรไว้เลยนะครับ แต่ดูจากหุ่นรูปลักษณ์ก็คือ flowerhorn นะครับ เป็นปลา flowerhorn แดง ขนาดตัวปลายังไม่เต็ม 4 นิ้วนะครับ น่าจะอยู่ที่ 3 นิ้วปลายๆนะ หัวค่อนข้างใหญ่นะครับ หุ่นดีเลยนะตัวนี้ ขอดูด้านข้างหน่อย เขามองตรงตามเรานะเห็นแล้ว อ๋อ ทรงสั้นนะครับ ทรงสั้นตัวนี้ เป็น flowerhorn ทรงสั้น ส่วนด้านข้างนะครับ เขียนราคาไว้ที่ 450 บาทนะครับ flowerhorn แดงเหมือนกันนะ ผมดูลักษณะน่าจะเป็นปลาชุดเดียวกันนะครับ กับตัวทรงสั้นเนี่ย มีความใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนด้านข้างนี้เล็กเลย 3 นิ้ว หัวยังไม่ใหญ่มาก หัวใหญ่กว่าลูกแก้วหน่อยหนึ่ง คิดว่าราคาเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขาเขียนไว้ตรงกลาง ส่วนด้านล่าง 300 บาทนะครับ ดูจากรูปปลาเป็นกำฟาหลุดไซส์นะ ประมาณ 5 นิ้วนะครับ โอ้ ตัวนี้มีความใกล้เคียง F1 นะครับ ฐานหัวมาแล้วนะ สีตัดด้วยนะครับ คือถ้า F1 บางตัวเขาก็จะหัวมาตามไซส์นะ ตามขนาด ครึ่งหน้าออกดำๆหน่อยอ่ะ เป็นดำแดงนะฮะ ส่วนด้านนี้ 650 ตาขาว เป็นกำฟาทูโทน เป็นปลาไซส์ใหญ่หมดแล้วนะ เอ้ย ออกมามันก็ไม่ดำเนี่ย เมื่อกี้มันพรางตัว อ๋อ ฝั่งนี้นะจะดูเข้มกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เนี่ยคล้าย F1 เนาะ ต่อมาด้านหลังนะครับ กำฟาเขียนติดตู้ไว้ 950 บาท เป็นกำฟาแดงนะครับ รูปทรงเป็น flowerhorn นะ แต่เป็นแดงทั้งตัวนะครับ กำฟาแดง ลักษณะก็ใกล้เคียง flowerhorn จะมีเครื่องหางที่ดูใหญ่กว่า flowerhorn นะครับ เครื่องหางคล้ายๆกำฟา อ๋อเป็น two-tone นะ ด้วยสีใส่ยาเหลืองนะครับผมก็มองสีไม่ค่อยออกแต่ดูเมื่อกี้แล้วคล้ายๆ two-tone นะครับเป็น two-tone แดงเหลือง ปลาประมาณ4นิ้วนะครับเกือบ4นิ้วหรือ4นิ้วโดยประมาณนะครับ ออกมาแล้วน่าจะเห็นสีชัดเจนขึ้น กลับไปคืนคู่กับตัวหลังเนาะ ด้านล่างเขียนไว้กำฟ้า650นะครับเป็นกำฟ้ามุก เป็นมุกตาขาวปลาไซส์4นิ้วนะครับ ด้วยรูปทรงความยาวเนาะ ด้านนี้650เหมือนกันราคาเดียวกันตัวนี้ก็ออกมุกเหมือนกันนะครับ เหมือน flowerhorn นะตัวนี้ flowerhorn มุกมุกแผ่นใหญ่ ขนาด4นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ และตัวกลางตัวนี้ไม่มีอะไรติดไว้หน้าตู้ เหมือน flowerhorn มุกนะครับ น่าจะใช่นะ flowerhorn มุก โอ้ด้านหลัง ทะลุไปด้านหลังสวยนะเป็นแดงมุก เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นอีกทีนะครับตัวนี้ก็เป็นแดงมุกนะแต่ด้วยว่าปิดไฟนะ ไม่มีไฟนะครับ ด้านบนมีกำฟ้า650เนื้อ two-tone นะครับตาขาว และด้านนี้เอ้าเมื่อกี้เหมือนเห็นปลาอ๋อไม่มีเหรอ เป็นปลาด้านนู้น <laughs> แล้วก็ตู้กลาง650บาท flowerhorn วันนี้ flowerhorn สวยนะครับ มุกข้ามหัวหมดเลยนะครับมีทั้งมุกจุดและมุกเส้นนะครับรวมกันที่หัว ขนาดตัวปลาโดยประมาณ4นิ้วนะครับ เป็น flowerhorn แดงมุก ด้านล่าง flowerhorn 500นะครับแดงมุกเช่นเดียวกันแต่มุกจะเด่นกว่า ไซส์ก็ประมาณเกือบ4นิ้วหรือ4นิ้วเหมือนกันนะครับ ด้านบนเป็นกำฟ้าตาขาวหุ่น flowerhorn นะครับเป็นกำฟ้ามุก เปิดไว้850ด้านนี้เนาะเมื่อกี้ลูกค้าไปด้านนู้นกันนั้นเรามาด้านนี้ต่อ650 flowerhorn แดงเหมือนกันนะครับแดงมุก วันนี้ flowerhorn สวยๆหลายตัวนะครับ ตัวนี้ดูหนาๆเลยนะ ดูบึกบึน4นิ้วนะครับ ด้านข้างเขียนไว้เป็นตัวเมียในราคาอ๋อลบราคาออกนะ650ไม่น่าใช่นะครับ เป็นตัวเมียมีการตัดปากบนออกแล้วนะครับ เหมือนจะเป็นตัวอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่าผมคุ้นๆนะครับตัดปากบนออก ด้านล่างมีอะไรเอ่ยเขียนราคาไว้950นะครับ อ๋อ Flower Horn Flower Horn แดงมุกเหมือนกันนะครับ ทำไมราคาโดด ตรงนี้ผมไม่มั่นใจนะหรืออาจจะเปลี่ยนตัวปลานะครับตัวนี้อาจจะปลาคนละตัวกับราคา มี GB ลอก1ตัว ไม่ได้เขียนรายละเอียดไว้นะครับ แล้วก็ด้านนี้650 Flower Horn เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ออกเป็นสีแดงทั้งตัวเลยนะเป็นแดงแบบ อาจจะยังไม่สดมากนะครับ แต่ทั้งตัวเลยอ๋อมันเป็นโทนท้ายเหลืองนะครับเหลืองส้มก็เลยดูแดงทั้งตัวนะครับ ตาจม และด้านข้าง550นะครับ เป็น GB ลอกใกล้เคลียร์แล้วนะ น่าจะเป็น Flower Horn GB นะครับ ตาแดง ส่วนด้านบนเป็นตัวเดิมนะครับยังรอเนื้อคู่อยู่เป็นกำฟ้ามุกตาเหลืองส้ม จริงๆเขาก็ดูสวยนะ รูปทรงคล้ายกำฟ้า F1 อ่ะเป็นหัวแบบ F1 นะครับ ด้านล่างขายแล้วจอง400ทั้งชุดราคาเขียนไว้โอ้หมดเลยนี่เหลือตัวเดียวก็ติดจองแล้วนะครับ เป็น GB ต่อมาด้านนี้650 650คือไหมไทยนะครับไซส์4นิ้ว และ650ด้านนี้เป็น Flower Horn แดงมุกนะครับ อ๋อมุกข้ามหัวหมดเลย ด้านข้างเป็น GB 350 บาท ตรงนี้ไหมไทย550อ๋อตรงนี้ลบราคาออกนะครับ ด้านล่าง300 บาท flowerhorn ตาขาว ต่อมา ด้านนี้ที่เรามองทะลุเมื่อกี้นะครับ flowerhorn แดงมุก คึกจัดเลยนะเนี่ย โดยรวมก็ดูดีนะครับ ด้านนี้เขียนไว้กำฟ้า 1,200 บาทนะครับ เป็นกำฟ้า 1,200 เนื้อทูโทน ด้านบน 650 เป็นกำฟ้าทั้งคู่นะครับ ตัวนี้สีสวยนะครับ ตาขาว ทีนี้เราไปดูตู้แบ่งลูกค้าว่างพอดี ก่อนถึงตู้แบ่ง flowerhorn นะครับ แดงมุกอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ 1,500 ทำไมเหมือนเท็กซัสเนาะ คล้ายๆนะผมว่า แต่ราคาก็ดูเหมือนจะเป็นเท็กซัสนะจากราคา แล้วก็ตู้ด้านล่าง 650 โอ้ flowerhorn วันนี้ flowerhorn สวยหลายตัวนะครับ ตัวนี้ 550 เฮ้ย ไม่โฟกัส ถัดมาด้านนี้เป็นปลาไซส์3นิ้วนะครับ ปลา flowerhorn ไซส์3นิ้ว มีรอยราคาเก่า 300 ซึ่งเป็นรอยลบแล้ว ผมไม่มั่นใจราคาตรงนี้นะ แต่เป็น flowerhorn ไซส์3นิ้วนะครับ มี flowerhorn แดงมุกไซส์เล็กๆเลย หัวดีด้วยนะครับ โอ้โห ตัวนี้ยิ่งแดง โอ้ นี่ก็ดี หัวใช้ได้เลย อ๋อ แต่ตรงนี้มีติดตู้แรกไว้ 400 นะ อาจจะเป็นชุด 400 นะครับ ชุดนี้ 3 นิ้วกว่านะครับ เป็น 3 นิ้วกว่าๆด้านล่างปิดไฟหมดเลยเนาะ ขอข้ามนะครับ มองไม่ค่อยเห็น แต่ในกล้องปรับสีมองเห็นอยู่นะ <laughs> แต่ของจริงผมมองไม่ค่อยเห็น เฮ้ย มีตัวมุม สีดีนะ ต่อมานะครับ850เอ๊ะ ทำไมก็เหมือนเท็กซัสอีกแล้วนะอีกหนึ่งตัวนะครับที่คล้ายๆเท็กซัสนะ ตัวนี้4นิ้วนะครับด้วยมีความยาวนะ850 บาทลอกเกือบเคลียร์แล้วนะครับ มีนิดๆหน่อยๆเองใกล้เคลียร์แล้ว ส่วนตัวนี้ติดไว้500นะครับ500ตัวนี้เป็นกำฟานะครับตาเหลืองขาว เป็นกำฟาแดงมุก ขึ้นหัว เนื้อยังไม่ผ่านการทำสีนะผมคิดว่านะเนื้อออกชมพูส้มแดงนะครับ ส่วนด้านข้างกำฟา950 บาท ตัวปลาสีค่อนข้างสดนะ ตัวปลาก็ดูออกเลยนะครับเป็นกำฟา น่าจะเพิ่งนำมาไล่ตู้นะครับ ด้านบนติดไว้650นะครับกำฟาทั้งคู่นะครับเสียดายไม่มีไฟ เลยอาจจะเห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนนะ ด้านล่างสุดเป็นยังไงบ้าง โอ้ flowerhorn หัวเบิ่มเลย ไม่มีราคาติดไว้นะ flowerhorn หัวใหญ่ตัวนี้ GB ลอกเป็นกำฟานะดูทรงแล้ว650ทั้งคู่นะครับ สีดีอยู่นะตัวนี้950เนี่ย ตัวนี้ flowerhorn นะครับ ไม่มีราคาติดไว้นะรอยลบราคาออกแต่ว่ามีหน้าตู้ด้านนี้ติดไว้450หนึ่งตัวนะน่าจะอาจจะเป็นราคาเดียวกันหรือเปล่าผมไม่ทราบนะตัวนี้ก็สั้น short body นะครับ เหมือนตัวเมื่อกี้ฝั่งนู้นเลยสั้นคล้ายกันมากนะครับ short body อีกหนึ่งตัวและตัวนี้สั้นเหมือนกันเลย short body เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หุ่นดีนะหัวใหญ่เลยแหละ มีคอมเมนต์ถามกำมะเหล่านะครับเดี๋ยวผมถามราคาให้ว่ากำมะเหล่าตัวนี้เท่าไหร่อาทิตย์ที่แล้วผมไม่ได้ถามราคาไว้ อ้าง ตัวนี้เท่าไหร่ครับกำมะเหล่า ใช่ หน้าร้าน 2,500 อ๋ออันนี้ test เชื้อแล้วหรือยัง ยังไม่ได้ test เนาะ ราคาหน้าร้าน 2,500 นะครับ พอดีมีคอมเมนต์ถามผมไม่ได้ถามราคาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ต่อมาด้านสุดท้ายแล้วนะครับด้านนี้เขียนติดไว้กำฟา800และ400 550 ปากแดงเลยกัมฟาตัวนี้ ตัวนี้เนื้อ two-tone นะครับ และด้านบน เนื้อ two-tone อีกหนึ่งตัว โอเคนะครับ คลิปนี้ปลาหมอสีร้านพี่รงค์ตลาดจตุจักรขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ